สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นโรงที่สมใจจะทำ ของขายนะ ถ้ามันเออเกิดจะเป็นไปได้ ก็จะเก็บสิ่งของที่หวง เอาไว้ในนี้ นี่ก็ตาข่ายกันเล็กๆเอาไว้นะ นี่นี่เห็นไหม สมใจไม่ไม่คิดอะไรเยอะ เพราะว่าต้องการความโปร่งโล่งสบายไม่ต้องการให้มันอับ เพราะว่ามันจะเป็น ถ้าหากว่าดูแบบชาวบ้านชาวบ้านมันก็เป็นหลังครัวของสมใจนะ แต่ทีนี้สมใจคิดว่าถ้าสมใจออกจากหลังครัวแล้วมามาเป็นร้านขายของได้มันก็น่าจะดีกับ ร่างกายของสมใจนะ เพราะว่าไม่ต้องเดินไกล และอีกอย่างหนึ่ง ก็จะอยู่ในครัวซะ นานอยู่เหมือนกัน ว่าเราทำอะไร แบบง่ายๆไม่ยาก ไม่ยุ่งไม่ยากนะ นี่ก็นั่งร้านที่เขาเอามาตั้งแล้วยังไม่ได้เอาออก ก็เป็นผลงานที่ทำต่อๆออกมาเลย ก็สรุปว่า ร้านไม่ได้อยู่หน้าบ้านนะ แต่อยู่ข้างบ้าน แล้วก็อยู่ใกล้ทางที่จะขึ้นไปทำงานข้างบนนู่นสองสามเจ้านะ ก็คิดว่าน่าจะมีเพื่อนแวะเข้ามาหาของอะไรอะไรบ้างแหละนะ ก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยก็ ยังดีนะ เพื่อเข้ามาพบปะพูดคุยกัน เวลาเขาผ่านมาหรือว่าธุระข้างในนู่นนะ อาจจะเป็นน้ำสักขวดหรือก๋วยเตี๋ยวสักชาม ข้าวสักถ้วยก็น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็อิงความใกล้ชิดของเขาหน่อยนึง เอิ้นกันเขาเรียกเอิ้นกันนะว่า เราอยู่ในแบบนี้ มีอะไรก็คุยกันพูดกันในเวลาที่ มีเวลาใกล้ๆกันนะ นี่ต้นไม้สมใจ อันนั้นต้นจำปาดะ ก็ไม่ถอนนะ ไม่ถอนไม่ควันไม่โค่น เอาไว้กินลูกมันนี่ เอาไว้กินลูกมันเห็นไหม ก็ใกล้แล้วนะ ใกล้จะได้กินแล้วอีกสักสองปีคิดว่าคงจะเห็นลูกมันนะ ทางก็ จะต้องปรับปรุงอีกนิดนึงให้มันสะดวกสบายเหมาะกับที่รถจะจอด อันนี้มันยังไม่สะดวกนะ ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ เพียงแต่ ริเริ่มโครงการนะ ดินอะไรมันก็ยังสกปรกอยู่เห็นไหม ของยังจอดไม่ได้นะรถ เผื่อบางทีถ้าเขาเอารถเครื่องมาเอารถยนต์มา มันจะได้มีที่จอดมากๆหน่อยนะ สะดวกโล่งสบายก็คือนิสัยของผู้ที่จะเข้ามาเยี่ยมมาเยียนในการซื้อของนะ อันนี้ก็เป็นในครัว ครัวก็จะอยู่ เปิดออกมาก็จะเป็นร้านขายของ จะเรียกว่าหลังบ้านก็ได้นะ เปิดร้านขายของอยู่หลังบ้าน แต่ว่าหน้าบ้านจะอยู่ตรงนี้นะ จะอยู่ตรงนี้ นี่นะหน้าบ้าน หน้าบ้านยังไม่ได้ติดนะ ว่างมาก สมใจจะคิดทำอะไรแต่ละอย่างก็ต้องไม่มีแรงบันดาลใจก่อนนะ คือสะดวกสบาย หน้าบ้านแล้วก็จะมีทาง ส่วนตรงนี้นะที่แรกสมใจจะกั้นเป็น ตาข่ายนะสรุปก็จะเอาประตูใส่ เพื่อเวลาเปิดแล้วจะได้เข้ามาหยิบ หรือว่าเอาของเข้ามาเก็บง่ายๆนะ ตรงนี้ ก็ไม่รู้แล้วแล้วแต่ อันนี้สมใจอยากจะทำให้เป็นประตูแมวเข้าออก เพราะบ้านสมใจก็มีน้องๆอยู่สามสี่ตัวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะอึเหม็น เพราะสมใจก็หัดให้เขารู้จักเข้าออกในเวลากลางคืน เขาจะได้ไม่ทำให้บ้านเราสกปรก ใช่ไหม เพราะอีกอย่างหนึ่งถ้ามีแมวหนูมันก็จะไม่มีด้วยนะ เราก็ต้องใช้ธรรมชาติ เป็นการช่วยดูแลของข้างล่าง ก็แมวนี่แหละดีที่สุดนะ จะทำรูยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องปรึกษาช่าง เพราะจะปิดให้มิดไม่ได้นะ ตรงนี้ถ้าปิดให้มิดแล้วนี่เกิดเรื่องเลยแมวจะออกไม่ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ถ้าสมใจได้ทำนะ สมใจก็กะว่าจะทำร้านขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวขาหมู ขายข้าวมันไก่ ไก่อบฟาง เพราะว่าโอ่งก็เอามาตั้งเจาะๆเอาไว้ ไม่รู้นะ แล้วแต่ว่าสมใจจะหยิบแบบไหนได้ถนัดคล่องแคล่วนะ ส่วนข้างในนี่ก็มันจะเป็นน้ำ หรือจะตั้งข้างนอกดีน้ำ ข้างนอกก็ตั้งได้นะน้ำ เพราะสมใจจะติดกล้อง ใครมาเอามันก็สะดวกสบาย เพราะน้ำ น้ำกินนี่จะเยอะนะ น้ำกิน หรืออาจจะมีอะไรแอบแอบมาด้วยก็ไม่แน่นะ อาจจะเป็นถงเป็นถ่าน หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะมองเห็นความเหมาะสมนะ อันนี้ก็หลายเม็ดอยู่นะเพื่อนๆนะ ก็ให้ช่างปูกระเบื้องยังไม่เสร็จ ก็เป็นการอัปเดตบ้านของสมใจที่ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ เห็นไหม ก็ทำแบบง่ายๆนะ เป็นทำแบบง่ายๆ เพราะว่าทำทำแบบยากๆนี่สมใจก็คิดว่าร่างกายเราก็จะไม่ไหว ก็คือว่าจะเดินเอาในบริเวณบ้านนี่เลยนะ อันนี้ตรงนี้สมใจก็ยังไม่ได้ทาสีทาสีอะไรนะ เพราะคิดว่าจะจบเพียงที่พอทำได้ก่อน มันจะเสร็จทีเดียวไม่ได้หรอกบ้านสมใจมันต้องหาแรงบันดาลใจ ส่วนเสานี่ก็ยังจะไม่ทำนะ ยังจะไม่ทำเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนดี เสา เสาหลายต้นอยู่นะ ถ้าทำแล้วไม่สวยก็ไม่ชอบนะ ต้องต้องหาแรงบันดาลใจจากสถานที่ต่างๆ จากบ้านเพื่อนๆนะว่าเสาบ้านเพื่อนๆทำแบบไหนสวย หาเอาในการทำ YouTube นี่แหละจ้ะ ง่ายดีนะ หาแรงบันดาลใจสักนิดหนึ่งก่อน เพราะว่าถ้าทำแล้วก็คือว่ามันจะอยู่ถาวรเลย ส่วนบริเวณบ้านตรงนี้ก็จะปรับอีกนิดนึงให้รถเข้าออกได้ทุกสถานที่เลยนะ เพราะถ้าไม่ปรับนี่มันจะสูงๆต่ำๆและยังไม่สวย ยังไม่สวยถูกใจสมใจนะ เพราะว่าอายุปูนนี้แล้วทำอะไรถ้าทำทำให้มันสวยได้มันก็ดีนะ คิดว่าอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นกระเบื้องที่สมใจ เพิ่งซื้อมายังไม่ช่างยังไม่ได้แกะนะ เป็นลายทราย นี่ลายทรายนะ มันจะไม่ลื่น ก็จะตั้งเอาไว้ ในจุดที่อยากจะตั้งนะ เดี๋ยว ก็ ค่อยอัปเดตกันไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าการสร้างงานแต่ละอย่างมันไม่ง่ายนะ มันต้องใส่กำอาศัยกำลังแรงใจกำลัง อะไรต่ออะไรรอบข้างอีกเยอะเลยนะ นู่นทาง ถ้าทำร้านตรงนี้มันสว่าง ก็จะตั้งศาลพระภูมิก็ยังไม่ได้ตั้งเลยนะ วุ่นวายชีวิตสมใจก็ปั้มอยู่ตรงนี้แหละหลายเดือนแล้วเกือบจะหกเดือนแล้วจ้ะ เพราะว่าช่างสมใจก็ไม่ได้เปลี่ยนคนไหนเลยนะ พ่ออ่อนแม่อ่อน ไม่ว่างก็ไม่ต้องมาทำว่างเมื่อไหร่ก็มาทำ ลมพัดชายเขาจ้ะ รถก็จอดอยู่โคนปาล์มนู่นนะ ยังไม่มีที่จะจอด เพราะว่าของตั้งเกะกะไปหมดจะไปไหนมาไหนก็เดินไปโคนปาล์มนู่นเลย ง่ายๆนะ ชีวิต อย่าทำอะไรให้มันยุ่งยากเป็นพอนะอายุป่านนี้แล้ว เห็นไหม ดูโปร่งโล่งสบายเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมโล่งสบายทุกอย่างจ้ะ หรือว่าเราจะทำเป็น ทำเป็นซุ้มดีไหม เอาไว้สำหรับจัดสถานที่เปิดกิจกรรมของเพื่อนเพื่อนบ้านต่างๆ ทำงานต่างๆหรือยังไง งานแต่งงานงานบวช งานสังสรรค์ดีไหม ถ้าทำแบบนั้นก็ได้นะ สถานที่หน้าบ้านกว้างขวางเลยแต่มันจะต้องมีต้องมีเต็นท์นะ เออยิ่งทำยิ่งคิดยิ่งพูดก็ยิ่งไปกันใหญ่แล้ว บ้านสมใจเนี่ย มันก็อยู่ที่สมองนะว่าเราจะ ไปแนวไหนไปทางไหนจ้า ไลน์นี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชม ผลงานบ้านสมใจนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้ะ อะไรที่ไม่มีสาระก็ คือสมใจระยะนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้า